วิ่งตอนนี้อยู่ที่พารากอนครับวันนี้มาถ่ายปกแทนเล่มที่สิบเอ็ดครับเป็นปกที่ topshop ซื้อนะก็อันนี้เราย้ายมาจาก เซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่เที่ยงเที่ยงก็ถ่ายไปแล้ว ที่นู่นเสร็จตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่หน้าพารากอน เพราะว่า เดี๋ยวร้าน topshop กำลังจะเปิดที่พารากอนครับก็เลย มีการถ่าย fashion ลงแทนเล่มนี้ เล่มนี้ก็มีนางแบบก็จะมีสามคนครับมีน้อง คิตตี้มีน้องลิซ่าแล้วก็ต้าเหนิง โดนอยู่หลังแดดร้อนๆ โดนไล่มา <laughs> นี่หนีมาฝั่งสยามครับ อันนี้ก็ถ่ายอีกอันหนึ่ง แต่งตัวเหมาะกับประเทศไทยสุดๆ เดี๋ยวต้องโดนโยกกลับไปที่เซ็นทรัลเวิลด์อีกรอบหนึ่ง อ้าว
แล้วกว่าจะมาโคตรนานเลย
เห็นเห็นคลิปแทนเมื่อกี้ไหนเฮียถ่ายไม่ทัน โอเคนี่ย้ายกลับมาที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับแล้วก็ ของน้องต้าเหนิงเสร็จละ เหลืออีกสองคนเหลือ คิตตี้ลิซ่า อยู่กันไปต่อยาวๆ นี่น้องลิซ่าครับอีกคนหนึ่งเดี๋ยวก็เสร็จละ น้องเสร็จแล้วอีกหนึ่ง อายุสิบห้าเหรอ
สิบหกค่ะ
สิบหกไม่ได้ต่างกันเลยอ่ะ <laughs> เรียนที่ไหนคะ
เรียนที่เชียงใหม่
เอ้าเหรอ นี่ก็ลงมาจากเชียงใหม่เพื่อมาถ่ายเหรอ
ปิดเทอมค่ะ
ที่ไหนครับเรียนที่ไหนอ่ะ
เอ่อที่ชื่อ เอ บี เอส ค่ะ
อ๋อนานาชาติเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อื ม เสร็จครบหมดแล้วครับสามคน งานวันนี้เสร็จแล้ว แต่ว่าต้องรีบตัดส่งลูกค้าอีก พี่เนทไหวไหมช่วงนี้งานชุกหน่อยนะ
ครับไหวครับ
โหดหน่อย
Give it one more chance.